ภาพรวมตอนนี้นะคะสถานการณ์ของเงินเฟ้อก็ดีขึ้นค่ะซึ่ง 6 เดือนแรกของปีนี้เฉลี่ยที่ร้อยละ 2.49 นะคะซึ่งต่ำที่สุดเป็นอันดับที่ 9 ของโลกนะคะจาก 130 เขตเศรษฐกิจทั่วโลกที่มีการประกาศตัวเลขออกมาค่ะส่วนแนวโน้มในช่วงครึ่งปีหลังนะคะก็คาดว่าอัตราเงินเฟ้อยังคงอยู่ในระดับต่ำต่อไปค่ะ ก่อนหน้านี้นะคะยังจำกันได้ใช่ไหมคะที่เงินเฟ้อบ้านเราอยู่ในระดับที่สูงมากซึ่งภาพรวมเงินเฟ้อเฉลี่ยปีก่อนอยู่ที่ร้อยละ 6.08 นะคะ ทำสถิติสูงสุดในรอบ 24 ปีค่ะ นายพูนพงษ์ นัยนาภากรผู้อำนวยการสำนักงานนโยบายและยุทธศาสตร์การค้าหรือว่าสนคนะคะบอกว่าต้นเหตุการเกิดเงินเฟ้อของไทยก็มาจากปัญหาด้านอุปทานในต่างประเทศนะคะที่ทำให้ต้นทุนการผลิตในประเทศสูงขึ้นประกอบกับการบริโภคภาคเอกชนและก็ประชาชนฟื้นตัวเร็วกว่าภาคการผลิตค่ะทำให้ปัญหาอุปทานตึงตัวทวีความรุนแรงขึ้นแต่ว่าปัจจุบันนะคะอัตราเงินเฟ้อชะลอตัวลงในอัตราที่ค่อนข้างเร็วค่ะตามราคาสินค้าในกลุ่มพลังงานและก็อาหารซึ่งมีสัดส่วนการใช้จ่ายค่อนข้างเยอะเลยนะคะดังนั้นเมื่อราคาพลังงานลดลงและราคาสินค้ากลุ่มอาหารทรงตัวอัตราเงินเฟ้อของไทยจึงชะลอตัวลงและก็อยู่ในระดับต่ำค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะเรื่องของความผันผวนราคาพลังงานแล้วก็ภัยแล้งรวมไปถึงมาตรการใหม่ของรัฐบาลชุดใหม่นะคะก็เป็นปัจจัยเสี่ยงที่อาจจะทำให้การประเมินเงินเฟ้อในปีนี้ไม่ได้เหมือนที่ประเมินไว้ก่อนหน้านี้ค่ะทางด้านของกระทรวงพาณิชย์บอกว่าจะมีการติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดนะคะแล้วก็ขอให้ภาคธุรกิจประชาชนมีการวางแผนทางการเงินที่รัดกุมค่ะแล้วก็ติดตามข่าวเศรษฐกิจอย่างต่อเนื่องด้วยเพื่อให้ปรับตัวได้ทันกับเหตุการณ์ที่จะเปลี่ยนแปลงไปค่ะ เงินเฟ้อนะคะเป็นเครื่องชี้วัดเศรษฐกิจที่สำคัญค่ะเพราะเป็นการบอกราคาของสินค้ากับบริการในระบบนะคะและมีผลกับการกำหนดนโยบายเศรษฐกิจด้วยแต่ปัจจุบันค่ะพฤติกรรมผู้บริโภคที่เปลี่ยนแปลงไปก็เป็นโจทย์ของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะว่าจะคำนวณอย่างไรเพื่อให้เงินเฟ้อสะท้อนภาพเศรษฐกิจได้มากที่สุดค่ะ ในงานการประชุมวิชาการนานาชาติด้านดัชนีเศรษฐกิจการค้าครั้งที่ 2 ประจำปีนี้นะคะนักวิชาการสนคบอกว่าปัจจุบันค่ะผู้บริโภคซื้อสินค้าและก็บริการออนไลน์มากขึ้นอีกทั้งมีความหลากหลายด้วยนะคะดังนั้นการคำนวณเงินเฟ้อที่ดีต้องเก็บข้อมูลให้ครอบคลุมที่สุดรวมถึงต้องมีความถี่มากขึ้นด้วยตามการเปลี่ยนแปลงของราคาสินค้าและบริการซึ่งขณะนี้นะคะก็มีการเก็บข้อมูลซื้อสินค้าและบริการออนไลน์อยู่แล้วค่ะในอนาคตจะมีการขยายขอบเขตการจัดเก็บข้อมูลให้กว้างขึ้นด้วยภายใต้การคำนึงถึงกฎระเบียบข้อกฎหมายต่างๆค่ะ
ทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็ต้องศึกษาพฤติกรรมการเคลื่อนไหวของราคาสินค้าออนไลน์เพื่อให้มั่นใจว่าถ้าเรา เก็บราคาออนไลน์มาเนี่ยแล้วจะทำให้ความผันผวนของเงินเฟ้อเนี่ยเป็นไปได้อย่างเป็นอย่างไรได้บ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือต้องมั่นใจว่าเหมือนเงินเฟ้อที่ออกมาเนี่ยจะต้องมีความ สะท้อนเศรษฐกิจแล้วก็มีความแบบเสถียรนะคะแบบไม่ใช่ว่าแบบจะเก็บก็คือเก็บเลยอะไรเงี้ยค่ะก็ต้องมีการ ทำการศึกษาอย่างต่อเนื่องอย่างเงี้ยค่ะ ก็ใช่ค่ะก็ไม่ใช่แค่ประเทศไทยประเทศเดียวนะคะแล้วก็โดยเฉพาะประเทศที่กำลังพัฒนาอย่างเราเนี่ยก็เชื่อว่ามีความท้าทายตรงนี้เหมือนกันค่ะ
เงินเฟ้อนะคะเป็นเครื่องมือหลักที่สะท้อนการเปลี่ยนแปลงค่าครองชีพของประชาชนค่ะจึงต้องมีการพัฒนาระบบการคำนวณให้ทันต่อสถานการณ์เศรษฐกิจ รองผู้อำนวยการสนคบอกว่าความร่วมมือในกลุ่มประเทศเพื่อนบ้าน CLMV ก็ช่วยได้เหมือนกันนะคะขณะเดียวกันค่ะยังทำให้การเปรียบเทียบเศรษฐกิจระหว่างประเทศมีความละเอียดมากขึ้น
ถ้าเงินเฟ้อเนี่ยถามว่าเปรียบเทียบในทางปฏิบัติที่ World Bank IMF เอามาเปรียบเทียบกันเนี่ย roughly เนี่ย มันพอได้ แต่ถ้าโจทย์เรามากกว่านั้น เช่น เราถามต่อไปว่าค่าครองชีพ กับเงินเฟ้อเนี่ยคนละอย่าง แต่ว่า อาจจะใกล้เคียงกัน แต่ว่าไม่ใช่อันเดียวกัน ถ้าลาวเขมรหรือประเทศในภูมิภาค เก็บ item ที่ใกล้เคียงกันกับเรา ในโครงสร้างเดียวกัน ไอ้ตรงเนี้ย แล้วเราเอาราคาของเขากับของเรามาเปรียบเทียบกัน โดยวิธีทางเทคนิคเนี่ยไอ้เนี้ยมันจะทำให้ ค่าครองชีพสามารถเปรียบเทียบกันได้
สำหรับภาพรวมของเงินเฟ้อในปีนี้นะคะคุณพรวดีคุณจิรชาตากระทรวงพาณิชย์ค่ะประเมินว่าจะอยู่ที่ร้อยละ 1-2 นะคะแต่ถ้ามีการเปลี่ยนแปลงที่สะท้อนถึงนัยสำคัญจะมีการทบทวนอีกครั้งค่ะ
ขอบคุณค่ะ